สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเครื่องจำลองการลัดวงจรนะครับ โดยเครื่องจำลองการลัดวงจรตัวนี้นะครับ จะควบคุมโดย Arduino สั่งการรีเลย์ให้ทำการช็อตนะครับ โดย Arduino นะครับก็จะควบคุมรีเลย์สี่ตัวก็คือลายหนึ่งลายสองลายสามและกาวครับ แล้วก็จะควบคุมจอ แอล ซี ดี ให้แสดงผลในการเลือกประเภทของการลัดวงจรครับ โดยจะกดปุ่มในการเลือกครับ ก็จะมีปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม enter และปุ่ม back ครับ โดยในหน้าจอนะครับก็จะแสดงการลัดวงจรในแต่ละประเภทนะครับ หนึ่ง นะครับ single line to ground นะครับ สอง นะครับ เป็น line to line ครับ สาม เป็น double line to ground ครับ และ สี่ เป็น สาม เฟสครับ ในที่นี้นะครับการจำลองของเรานะครับ จะจำลองการลัดวงจรบนสายส่งครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะมี power supply ครับ ต่อไปเป็น power factor ครับ และเป็น three phase transmission line ครับ แล้วก็จะเป็นมัลติมิเตอร์ครับเพื่อวัดกระแส และจากนั้นก็เป็นเครื่องของเราครับ เครื่องลัดวงจร ต่อไปเราจะเป็นการยกตัวอย่างการลัดวงจรบนสายส่งนะครับ เราจะเลือกไปที่การลัดวงจรที่ สาม เฟสครับ และกด Enter ครับ และนี่ก็จะเป็นตัวเลือกย่อยนะครับ ก็คือเราจะเลือกการลัดวงจรแบบ สาม เฟส สาม เฟสลงดิน ในที่นี้เราจะเลือกเป็น สาม เฟส ปกติครับ แล้วเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็เป็นการตั้งเวลาครับ การตั้งเวลานะครับ ในที่นี้เราจะตั้งเป็นเวลาไว้ที่ ห้า วิครับ เป็นตัวอย่าง กด Enter เพื่อกดเลือกครับ แล้วกด Enter เพื่อ Confirm อีกครั้งครับ นี่ครับ เครื่องจำลองก็จะรัดจะลัดวงจรแบบ สาม เฟสครับ โดยค่ากระแสที่ขึ้นก็จะเป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง แอมป์ครับ
ต่อมานะคะเราจะทดสอบที่ Line to Ground ค่ะ อันนี้ลูกศรชี้ที่ Line to Ground แล้วนะคะ ก็กด Enter ได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะลัดวงจรที่สาย หนึ่ง สาย สอง หรือว่าสาย สาม นะคะ อันนี้เราจะเลือกที่สาย สอง ค่ะ แล้วก็กด Enter จากนั้นจะเข้าสู่การเลือกเวลาในการลัดวงจรค่ะ ทางนี้เราจะเลือกเวลาที่ ห้า วินะคะ ก็กด Enter เพื่อสลับตำแหน่งของตัวเลขนะคะ มาเป็นหลักหน่วย แล้วก็กดเลือกเวลาค่ะ เมื่อยืนยันเวลาแล้วก็ให้กด Enter ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้า Confirm Time ว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องสามารถกดกลับ back ได้ค่ะ อันนี้ถูกต้องแล้วก็กด Enter แล้วก็กด Enter อีกครั้งเพื่อ Confirm ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการลัดวงจรแบบ line to line นะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น line สองกับ line สามครับ ตั้งเวลาไว้ที่ ห้า วิเหมือนเดิมนะครับ Confirm นะครับ line to line line สอง line สาม Enter ครับ
ต่อมานะคะเราจะทดสอบ Double Line to Ground ค่ะ อันนี้เราเลือก Double Line to Ground ไว้แล้วก็กด Enter ค่ะ จากนั้นเราจะทดสอบที่สาย แอล สอง แอล สาม ลงกาวนะคะ ก็กด Enter ค่ะ แล้วก็จะมาเลือกเวลาค่ะ เวลาที่เราจะเลือกเนี่ยก็คือ ห้า วิเหมือนเดิม กด up หรือ down เพื่อเพิ่มหรือลดเวลานะคะ แล้วก็กด Enter เพื่อยืนยันค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้น confirm ให้เราว่าเราจะเอาที่ ห้า วินาที เออประเภทของสายก็คือเป็น Double Line to Ground นะคะ สายที่เราจะเลือกช็อตเนี่ยก็คือ แอล สอง แอล สาม ลงกาวค่ะ เมื่อ confirm แล้วก็กด Enter เริ่มการทำงานค่ะ